สวัสดีครับผมเจอกันนะครับกับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับมัดรวมสามนอยนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นนอยพิเศษนอยปกติแล้วก็ วี ไอ พี ฮานอยพิเศษนะครับผลที่ออก เจ็ด สาม สาม สี่ สอง อันนี้หลุดไปนรอบแรกไม่มาปกติ สาม หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง นะครับใครเอาเก้าไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ เก้า หนึ่ง นะครับเน้นๆเนาะ วี ไอ พี นะครับผมเจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า สี่ นะครับพี่ๆอันนี้ก็ท่านใดเอา เก้าไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่ เก้า สี่ นะครับผม ก็สรุปแล้วเนาะมาเลขวิ่งสองรอบนะครับพี่ๆเนาะ ส่วนหกนั้นไม่มานะครับต้องขออภัยด้วย แนวทางวันนี้วันที่ วันที่ห้านะครับผม วันที่ห้า เด่นตารางวันนี้ให้ไปที่เลขห้าเลขศูนย์ เลขสอง เลขสาม เลขหก เลขแปดนะครับ สายวิ่งวันนี้ให้วิ่งไปที่เลขสอง นะครับ ที่สองลูกที่ห้านะครับ สองศูนย์ สองสาม สองหก สองแปด ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าหก ห้าแปดนะครับ สามตัว ห้าสองสาม สอง ห้าหก นะครับ สองกับห้านะครับพี่ๆเนาะ ท่านใดที่ไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้สามารถจับเลขวินตารางได้นะครับพี่ๆ นะครับห้าแปดนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายมัดรวมสามนอยนะขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ